ความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ เป็นคนเก่าๆที่ในช่วงนี้คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้ว ใครที่ชอบฟังข้อความการอัปเดตความรู้สึกของเขาประจำวัน นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นการทำนายโดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ สิ่งไหนดีก็รับไป สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าใครที่ชอบการอ่านไพ่ของนัชชานะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำนายด้วยนะ ทีนี้เราจะมาฟังความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ ว่าณวันนี้ที่เรากับเขาอาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้วอะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคืออะไร ใบแรกนะคะ ปกติเวลาที่ไพ่ใบไหนที่เขาอยากจะให้เปิด ก็คือเขาออกมาแบบนี้โดยบังเอิญนะ ณชาก็จะอ่านเลยนะคะ สิ่งแรกที่เขาอยากจะบอกพลังงานของไพ่สามเหรียญเขารู้สึกว่าเหมือนเราอ่ะมีเรื่องต้องคุยกันนะ มีเรื่องที่จะต้องพูดคุยกัน บางกรณีก็คืออยากจะมาเคลียร์ใจ อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจนะ หรือบางกรณีก็คือเหมือนเขามีเรื่องที่อยากจะปรึกษาคุณ energy ของไพ่อะจะเป็นในเรื่องของคน3คนนะคะที่เข้ามาร่วมกันทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มีการพูดคุย มีการปรึกษากัน มีการร่วมกันทำ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ณชาเห็นจากไพ่พลังงานของสามเหรียญเนี่ย สังเกตดีๆว่าเขาจะเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมันคือการพัฒนาต่อยอดคือโปรเจกต์นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะเวลาเนี้ย เขาอยากจะติดต่อกลับมา อยากให้เรากับเขาได้กลับมาพูดคุยกันเพื่อเคลียร์ปัญหานะคะ ประเด็นที่1คือเคลียร์ปัญหา ประเด็นที่2ก็คือแก้ไขปัญหา เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยที่มันมีปัญหากันจบกันไปหรือยังคาราคาซังกันอยู่เนี่ยให้มันไปต่อกันได้นะคะ ช่วงเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันน่ะ ไม่ใช่ว่าเขามีความสุขนะ จะเห็นได้ว่าพลังงานของไพ่เนี่ยคนคนหนึ่งนะคะ เขาก็รู้สึกเครียดเหมือนกัน สัญลักษณ์ก็คือมือก่ายหน้าผากนะคะ เห็นเอามือวางบนหน้าผากนี่คือคนที่มีความเครียดนะ มันเป็นภาษากาย แล้วก็ทุกคืนสังเกตดีๆเป็นเวลากลางคืนพระจันทร์ขึ้น เขาจะเหมือนคิดมากคิดวนๆซ้ำๆอยู่กับเรื่องของคุณ เหมือนมีเรื่องของคุณตามไปหลอกหลอนเขานะคะ มีบางสิ่งบางอย่างคอยรบกวนจิตใจ เหมือนอยากให้เขาติดต่อไปหาคุณ พลังงานของนกนกจะเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร บางทีคนคนนี้ตอนกลางคืนเขาอาจจะไปรับข่าวสารอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น กลางคืนก็มาส่องคุณ พอส่องแล้วก็นอนไม่หลับคิดมาก ส่องแล้วอยากจะทักไป ส่องแล้วอยากจะคุยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เห็นอะตะเกียงอะความหมายของตะเกียงอะณชามองว่ามันเป็นในเรื่องของพลังงานที่ว่าเขายังมี passion ต่อคุณ หรือพูดตรงๆก็คือถ่านไฟเก่ามันอาจจะกลับมาจุดติดได้นั่นเอง ที่ผ่านมามันอาจจะมีประเด็นมีปัญหาบางอย่างเข้ามาเป็นอุปสรรค ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อกันไม่ได้ และต้องแยกย้ายกันไปก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะอาจจะเป็นไปได้ว่ามีบุคคลอื่น อาจจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ หรือเขาอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบต้องทำนะคะ หรือบางทีก็จะมีในเรื่องของปัญหาระหว่างเรากับเขาเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาสะสม ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นะตอนนั้นคือมันไปต่อกันไม่ได้ การที่แยกย้ายกันไปมันอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าไพ่6ดาบอ่ะมันไม่ใช่ไพ่ที่บอกว่าจบนะ จะเป็นไพ่ที่สื่อไปในทิศทางว่าช่วงที่มีปัญหาต่างคนต่างแยกย้ายกันไป รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น ในอนาคตได้กลับมาคุยกันมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะคะ เหมือนคลื่นลมมันแรงอ่ะเราก็อย่าไปดันทุรังอ่ะ รอให้คลื่นลมมันสงบก่อนอ่ะประมาณนั้นนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ แล้วก็ เป็นคนที่ถ้าเขาคิดจะทำอะไรอ่ะเขาจะต้องมีการวางแผนเป็นอย่างดีนะคะ แล้วคนคนนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาคือเขามีวาจาเป็นเลิศ เวลาที่เขาพูดโน้มน้าวหรือไกล่เกลี่ยเจรจา ส่วนใหญ่แล้วมักจะประสบความสำเร็จ ดังนั้น สิ่งที่ไพ่ใบนี้จะสื่อก็คือ เขากำลังคิดหาวิธีที่จะเข้ามาเจรจา มาพูดคุยกับคุณ เขากำลังวางแผนอยู่ หรือเขากำลังมองหาช่องทางที่คิดว่าดีที่สุด หรือบางทีตัวคนคนนี้เอาตรงนะก็มีการไปมูไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ไปมูเตลูก็ได้ ไปขอพรก็ได้ หรือบางกรณีก็คือเขาก็สายดูดวงเหมือนกัน ก็มีการไปดูดวง มีการไป ถามไพ่หรือถามหมอดูเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่าคุณกับเขาอ่ะ มันสามารถจะไปต่อกันได้ไหมนะคะ เพราะไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับ ในเรื่องของเมจิกเวทมนต์ การดูดวงก็ได้ การมูการขอพรก็ได้นะคะ สภาวะอารมณ์ของเขาตอนนี้นิ่ง นิ่งแค่พลังงาน ทางกาย แต่คุณเห็นไหมคะว่าเขามองออกไปข้างหน้า และตรงในภาพนี้มันจะมีลูกโลก ลูกโลกเนี่ยจะเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ หรือเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตก็ได้ และนกจะเป็นในเรื่องของการเดินทางหรือการติดต่อสื่อสาร บอกว่าเขากำลังคิดในเรื่องของ การจะติดต่อกลับมา หรือบางทีอาจจะในเรื่องของการเดินทาง กลับมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ หมอว่า พลังงานสองไม้อะเชื่อว่าเขาน่าจะยังมีทางเลือกอื่นอยู่ เป็นไปได้ว่าที่คุณกับเขาอะต้องจบกันไปอะเขาอาจจะมีโลกสองใบก็ได้ หรือเขาอาจจะ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะเลือกทางใด คือถ้าโลกสองใบนี้คือเขาต้องมีแฟนสองคน แต่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกทางใดก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ได้โฟกัสที่ใครมากมาย ก็แค่คุยๆนะคะ แล้วตอนนี้สิ่งที่เขาคิดคือเขากำลังพิจารณาอยู่ในเรื่องของการที่จะติดต่อสื่อสาร หรือการเดินทางมาพบปะคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมา เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะ แล้วก็ ไม่เคยขาดคนคุยที่เข้าหาเขา คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง เขามีตัวเลือกเยอะนะคะ จริงๆบอกว่า พลังงานของคนคนนี้ มันเหมือนกับว่า เขามีความสุขกับการที่จะเป็นโสด แล้วก็ไม่ได้รู้สึกโหยหาความรักหรือการมีคู่สักเท่าไหร่ แต่เขาก็สามารถที่จะมีความสุขไปวันๆได้ เพราะว่าเขาก็จะ มีคนมากหน้าหลายตา อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนคุยก็ได้ เข้ามาทำให้ชีวิตของเขาในแต่ละวันนั้นมันมีความสุข นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าวันที่เขาติดต่อคุณกลับมา คุณก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ ว่าเขาอาจจะยังมีใครอยู่ก็ได้เนาะ อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกนะ ยังไม่ลืม ยังไม่ลืมคุณ ยังคิดถึงคุณ แล้วก็เห็นน้องปลาวนเวียนอยู่รอบตัวเขาไหม คือมันก็ต่อเนื่องมาจากไพ่ใบนี้นะ สองไม้ แล้วก็ไพ่ใบนี้ บอกว่าเขาก็มีคนคุยแหละนะ แล้วก็ อาจจะมีมากกว่า1คนด้วย แต่ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนอื่นๆรายล้อมอยู่รอบตัวเขา แต่มันน่าแปลกใจที่เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้ ถ้วยใบนี้มีปลาอยู่1ตัว ซึ่งปลาตัวนั้นก็คือคุณนั่นแหละ ปลาตัวอื่นก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นหมอรู้สึกว่าในบรรดา ตัวเลือกหรือในบรรดาคนที่เข้าพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่เขารู้สึกพิเศษมากที่สุด ถึงขนาดว่าลงไปอยู่ในถ้วยความรักของเขาได้อ่ะ ราชาถ้วยนะคะ ภายนอกเขาอาจจะเข้มแข็ง ดูอีโก้ ดูเด็ดขาด แต่ลึกๆอ่ะ เขาซ่อนความอ่อนแอ เขาซ่อนความอ่อนไหวไว้ข้างใน ณชาว่าเขายังไม่ลืมคุณนะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ พยายามที่จะ move on พยายามที่จะเดินหน้า แต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่ฉุดรั้งเขา ทำให้เขาอ่ะยังตัดใจจากคุณไม่ได้ 7เหรียญ เป็นพลังงานของการพิจารณาทบทวนความสัมพันธ์ ทุกขณะจิตที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน คุณอาจจะคิดว่า เขาคงจะลืมคุณไปแล้ว เขาคงจะไม่มีการหยิบยกเรื่องของเราขึ้นมาคุย จริงๆจะบอกว่าเขาคิดนะ เพียงแต่ว่าการแสดงออกของเขามันค่อนข้างที่จะนิ่ง คิดแบบเงียบๆ คิดแบบใจเย็น ค่อยๆให้เวลาแต่ละวันมันผ่านไป แล้วค่อยๆตกผลึก แต่สังเกตได้ไหมคะว่าสภาวะนิ่งเงียบอะ ภายใต้ใบหน้าที่นิ่งเงียบอะ มันมีอาการครุ่นคิดนะคะ แล้วก็เหรียญหนึ่งเหรียญที่ตกลงไปที่พื้นนั่นคือเขาค่อยๆตกผลึกนะคะ เชื่อว่าจะต้องมีการติดต่อกลับมาอย่างแน่นอน Judgment เป็นไพ่ที่มีการส่งเสียงมา มีการประกาศข่าวดี มีการแจ้งเตือน มีการได้รับข่าวดี เขาคนนั้นคิดในเรื่องของการติดต่อกลับมานะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามีเทวดาเป่าแตรส่งเสียง ส่งเสียงก็คือการประกาศ การติดต่อ การพูดคุย แต่คุณเห็นไหมคะว่าพลังงานเนี้ย ทุกท่านเนี่ยเขามีความแฮปปี้ มีความสุข มีความยินดีที่ได้ยินเสียงตามสายมาจากเทวดา แปลว่า เขาคิดในเรื่องการติดต่อและมันเป็นข่าวดีนั่นเอง และความสัมพันธ์ที่จบลงไปกำลังจะกลับมาฟื้น ไพ่ใบนี้บุคคลในภาพเหล่านี้เขาคือคนที่ตายไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้ว เทวดาประกาศข่าวดี ทุกคนก็กลับฟื้นคืนชีพ เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันจบกันไปเขากำลังจะติดต่อกลับมาเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์ และไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของบุญกรรม คุณกับเขายังไม่หมดบุญกรรมนะคะ อาจจะเป็นบุญก็ได้ หรืออาจจะเป็นกรรมก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลาที่มีกันคุณกับเขามีความสุขแค่ไหนนะคะ ยังไม่หมดเรื่องบุญเรื่องกรรม ยังมีบุพเพสันนิวาสต่อกัน และยังจะมีการติดต่อกลับมา ซึ่งการติดต่อกลับมานั้นเป็นข่าวดี เป็นสัญญาณของการได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่ ขอเปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะว่า เขา มีอะไรที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณ เช่นเคยค่ะ ไพ่ใบนี้กระเด็นออกมาโดยที่ไม่ได้เลือก คู่สร้างคู่สม เขาอยากจะสื่อสารว่าคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วย เขามองว่าคุณน่ะมีคุณสมบัติที่ ใกล้เคียงแล้วก็ เหมาะสมทุกประการกับเขา นะคะ ชัดเจน คู่สร้างคู่สมนะคะ เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่เขาคิดว่าคู่ควรกับเขา อันนี้ก็หลงตัวเองเกินไปนะ ไปต่อนะ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้หรอก มันเหมือน มีโซ่อะ มาตรึงเขาไว้อะ มาล็อกเขาไว้ให้เขาอะตัดใจจากคุณไม่ได้ ถ้าจะอ่านว่าโซ่เนี้ยไปล่ามเขาก็หมายถึงว่าเขาตกหลุมรักคุณ หรือเขาตัดใจจากคุณไม่ได้ เขาอยากจะกลับมาเป็นทาสรักของคุณไม่อยากไปไหนแล้ว หรือ ในทางกลับกันน่ะพลังงานสลับ เขาอยากจะทำให้คุณไปตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณรักให้คุณหลงเขาจนโงหัวไม่ขึ้น นะคะ แล้วโซ่นี่ก็คือเขาอยากจะเหมือนล่ามคุณกับเขาไว้ด้วยกันน่ะ คู่สร้างคู่สม แล้วก็เนี่ยบุพเพอะ บุพเพสันนิวาสอะ เขาจะกลับมาแน่นอน เขารู้ดีว่าความสัมพันธ์ที่มันต้องพังลงไปอะ มันเป็นเพราะเขา นะคะ และการกลับมาครั้งนี้ เขาจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะดูไม่จริงจัง แต่การกลับมารอบนี้ เขาอยากจะกลับมาทำให้มันดูจริงจังขึ้นนะคะ ที่ผ่านมามันมีทางเลือกเข้ามาจริงๆด้วย มันมีตัวเลือก ไพ่ยิปซีก็ได้บอกแล้วว่าเขามีตัวเลือก แต่ตอนนี้เขาเจอแล้วไง เขาเจอแล้วว่าไม่ใช่ซ้ายไม่ใช่ขวา แต่คือทางตรง นั่นก็คือคุณ คนที่เขามองว่าคู่ควรกับเขา นะคะ ไพ่ใบนี้จริงๆอะ ถ้าจะอ่านอีกประเด็นหนึ่งก็คือความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะมามาไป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 กลับกลับหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวก็มาอีกนะคะ มีหลายเรื่องอะที่เขาอยากจะพูด แต่เขาไม่เคยพูดนะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เขามีเรื่องที่อยากจะพูด แต่เขาไม่เคยพูด เขาอยากจะบอกคุณนะคะ หรือบางกรณีก็คือพวกคุณน่ะมีการบล็อกกันหรือเปล่า มันทำให้การสื่อสารมันถูกปิดกั้นไปนะคะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ เขาจะกลับมา เติมเต็มคุณ ถ่านไฟเก่าที่มันดับลงไป เขาจะกลับมาจุดไฟนะคะ เขาจะกลับมาจุดไฟให้คุณไปรักไปหลงเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้หมอก็ไม่ค่อยสบายใจหรอก เพราะหมอเห็นละเลงไฟอ่ะ กับปราสาททรายอ่ะ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า คนคนนี้เขามีโอกาสที่จะกลับมา มาทำให้คุณรัก มาทำให้คุณหลงอีก เขามีตัวเลือกแต่ครั้งนี้เขาจะกลับมาเลือกคุณ แต่ทีนี้ ก็อย่าเพิ่งไว้ใจเขานะ เพราะดูแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะกลับมาแล้วเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เป็นอารมณ์วูบวาบหรือเปล่า ที่มาทำให้เรารู้สึกใจฟูสักระยะหนึ่งแล้วก็หายไปจากเรา อะไรประมาณนั้นอ่ะดูกันต่อเลยดีกว่าว่าครั้งเนี้ยจะกลับมาทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็หายไปอีกหรือไม่อ่ะดูซิ จะหายไปอีกไหมขอขยายไพ่ใจอ่อน มีแนวโน้มมีโอกาสนะคะที่เขาจะกลับมาทำให้คุณหลงรักเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสนะคะว่า เขาก็อาจจะกลับมาทำให้คุณเจ็บอีก มันเหมือนเป็นความสุขชั่วครู่อะแล้วมันก็จะมีในเรื่องของ ความเจ็บปวดความเสียใจด้วย ทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ย ดูสิ คนคนนี้ เขาเป็นคนแปลกๆนะคะ เวลาที่มีปัญหาเขาก็มักจะหายไปจากคุณ นะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วในตอนนี้หมอว่าเขาก็มาแอบส่องแอบติดตามคุณ แล้วก็ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็ยังวนเวียนนะโลกใครโลกมันถึงเราจะโลกใครโลกมันแต่ว่าเขายังแอบดูคุณยังแอบติดตามคุณ เพราะว่าเขา อยากกลับมาเนาะไพ่คู่สร้างคู่สมกับไพ่วิวาพาฝันน่ะเขาเป็นคนแปลกๆอ่ะ พอเขาเอาคุณกลับไปในความสัมพันธ์ได้ สักพักหนึ่งอ่ะ เขาก็นิ่งไป เขาก็หายไป นะคะพออ๋อ energy ไพ่ใบนี้หมอขออภัยค่ะไพ่หลบกับไพ่โลกใครโลกมันคนคนนี้เขาโลกส่วนตัวสูง เขาโลกส่วนตัวสูงนะคะบางทีเขาก็รักคุณแหละแต่มันมีนิสัยส่วนตัวบางอย่างอะที่เขาแก้ไม่ได้ นั่นก็คือ เขาจะมีความหลบๆกับโลกสองใบนี่คือไม่ใช่หมายถึงว่าเขามีสองคนนะโลกใครนี่ไม่ใช่โลกสองใบขออภัยโลกใครโลกมันเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง เวลาที่เขากลับมาถามว่าเขารักคุณไหมเขาก็รักแหละแต่เขามีสภาวะอารมณ์ที่แบบเหมือนไม่แปรปรวนอะมีความโลกส่วนตัวสูงบทจะรักเขาก็มาทำให้คุณใจฟูแต่บทเขาจะนิ่งเขาก็หลบเข้าไปอยู่ในโลกของเขาเพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณกับเขาได้กลับมาคบกันน่ะ คุณอาจจะต้องเว้นสเปซให้เขานิดนึง นะคะช่วงที่เขาหายก็อาจจะปล่อยเขาไปไม่ต้องไปกดดันอะไรเขามากเขาก็ไม่ได้ไปไหนหรอก เขาก็อยู่ในมุมของเขานั่นแหละ นะคะแต่เชื่อว่าในดวงชะตาของคุณกับเขาที่เห็นอยู่ตอนนี้มันยังไม่ขาดยังไงมันก็ต้องมีวนเวียนนะคะเพราะไพ่วิวากับคู่สร้างคู่สมมาแล้วนะมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมหรืออาจจะเป็นคู่บุญก็ได้นะคะ และนี่ก็คือคำทำนายนะใครที่ชอบช่อง Natcha Magic Channel กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ มีคอมเมนต์แนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกนัชชาได้นะ รับดูดวงส่วนตัวเข้าไปดูได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะมีลิงก์ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมี LINE แล้วก็มี IG มี ทางเพจ Facebook แล้วก็มีทางช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนด้วยนะ ขออภัยวันนี้ ลิ้นพันกันนิดนึงค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ